สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์ปิยพงศ์จะมาพูดคุยและแนะนำเกี่ยวกับอาหารเสริมเพื่อความงามนะครับ ปัจจุบันผู้คนให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หรืออาหารที่ประกอบไปด้วยสารอาหารที่มีคุณสมบัติส่งเสริมสุขภาพและความงาม เป็นที่ทราบกันดีว่าอาหารเสริม นอกจากจะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนแล้ว ยังมีคุณสมบัติในการส่งเสริมสุขภาพด้วยครับ โภชนะสำอางหรือ Nutri Cosmetic เป็นสารอาหารที่ทำหน้าที่ 2 อย่าง คือการเป็นสารอาหารและการเป็นเครื่องสำอาง โภชนะสำอางทำงานระดับเซลล์เพื่อบรรเทาสภาวะผิดปกติหลายอย่างที่เกิดขึ้นภายในร่างกาย ทำให้มีสุขภาพร่างกายและสุขภาพองค์รวมดี อาจกล่าวได้ว่าโภชนะสำอางช่วยส่งเสริมความงามผ่านทางสุขภาพที่ดีครับ การที่โภชนะสำอางได้รับความนิยมมากขึ้นนั้น มาจากความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการสารอาหารที่มาจากธรรมชาติ ต้องการการมีอายุยืนอย่างสุขภาพดี รวมถึงการเปลี่ยนแปลงกระแสแนวคิดเกี่ยวกับความงามครับ ซึ่งปัจจุบันมองว่าความงามที่มาจากการมีสุขภาพดี เป็นสิ่งสำคัญกว่าความงามภายนอก แนวคิดความงามจากภายในสู่ภายนอกนั้นมาจากหลักการอายุรเวท ซึ่งมีแนวคิดว่าความงามเริ่มสร้างได้ตั้งแต่ในครรภ์ของมารดา โดยเชื่อว่าสารพิษในร่างกายก่อให้เกิดการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่ผิดปกติครับ สามารถสรุปได้ว่าโภชนะสำอางที่มาจากธรรมชาตินั้น มีกลไกการทำงานหลายอย่าง เช่น ยับยั้งการสร้าง Advanced Glycation End Product ป้องกันเซลล์บาดเจ็บจากการยับยั้งอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ป้องกันการทำลายคอลลาเจนและเนื้อเยื่ออิลาสติน ธำรงสุขภาพของจุลชีพในลำไส้ กระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกัน และลดความเครียดได้ครับ โภชนะสำอางสามารถปรับแต่งสรีรวิทยา และสภาวะของเนื้อเยื่อและระบบต่างๆ ในร่างกาย เช่น ผิวหนัง หัวใจและหลอดเลือด ปอด และกระดูกและกล้ามเนื้อ โดยมุ่งไปที่ 1. ผิวหนัง ได้แก่ชะลอวัยของผิว ซ่อมแซมและป้องกันผิว ปกป้องผิวจากแสงแดด ลดการเกิดเม็ดสี เพิ่มความขาว กระชับผิว 2. ผม ได้แก่ ผมไม่หลุดร่วงและเจริญ งอกใหม่ ไม่แห้ง มีน้ำหนัก และ 3. เล็บ ได้แก่ เล็บแข็งแรงครับ